เออไม่ได้เลี้ยงมีอีกคนหนึ่งมาเลี้ยงมันก็ไม่เลียติ้นเขาอีกเพราะมันอยากกินอาหารอย่างเดียวแต่พอเจ้าของมามันจะกัดอย่างเดียวถ้าคนไม่ทํามาก่อนเนี่ยนะก็ไม่รู้หรอกนะครับส่วนก็บอกว่าจะรู้ตัวไม่รู้ตัวจะกรนการเลือดตั้งโน่นนี่นั่นเห็นไหมเขาเดือดร้อนเดือดดานมากสำหรับเพื่อไทยวันนี้หุ้นส่วนเริ่มเข้าใจมากแล้วใช่ไหมฮะว่าใครเป็นเจ้าของพัก ไกลเป็นผู้อยู่ผู้บงการอยู่เบื้องหลังนะครับตอนนี้สิ่งที่กําลังเกิดขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์คือเขากําลังประจานตัวเองคุณส่วนลงไปเซิร์ชสิฮะนายกอฐมนรีที่โง่ที่สุดในโลกนะครับเราจะเห็นชื่อทันทีใน Google เลยนะครับว่าเป็นไกลแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขากําลังเคลื่อนไหวอยู่นั้นเป้าหมายก็หวังจะเกิดการยุบสภาเกิดการลาออกนะครับและได้ลูกสาวมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ในทางกลับกันยิ่งดินยิ่งเจ็บ โลกของทักษิณและยิงลักสวัสดีครับมาพบกับผมท่ศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องทักษิณเนี่ยโผล่ขึ้นมาขวางเรื่องเงินเดียวยา ขวางเรื่องการแจกเงินฮะบอกว่าทักษิณไม่พอใจนะครับบอกว่าเป็นโคตรประชานิยมนะครับก็วยวายสอสอของเพื่อไทยแห่ไปอยู่พักการเมืองอื่นนอนจะมีคุณเสียสะกนโต้กลับแน่นอน,น,อนใช่ <c oughs> คืองนี้เสียสะโกนมอนิเตอร์ <c oughs> ต่วงลิศแล้วครับ <c oughs> ผมไม่พูดถึงนะ <คำ S 3> ผมจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งโอเคเมื่อก่อนเนี่ยผมกระโอกเนี่ยเลี้ยงหมาไว้ที่บ้านจั์สมัย ห้าสิบตัวโอ้โหห้าสิบตัวนะโอ้โอ๊กมาชอบหมาพันธ์ต่างๆมาเลี้ยงแล้วก็ว่าในทั้งหมดเนี่ยโอ้โหพวกเราก็ไปเราก็ไปเล่นมันก็มาขอ้อกีเล่นดีมากไม่มีปัญหามีอยู่ตัวหนึ่งฮะมันคอยจะจัดกัดเจ้าของตลอดเวลาอือ hmm. ชื่อไอ้แม็กะตัวนั้นชื่อไอ้แม็กมันจะกัดตลอดเวลามาผมมาโอ๊กมามันจะกัดแต่ปรากฏว่า ผมมีคนหนึ่งให้อาหารหมานะชเอเอเนี่ย <c oughs> ก็ให้อาหารหมาปรากฏว่าไอ้แม็กซ์นี่นะมาประจบเป็นพิเศษแล้วเลียตีนอย่างเดียวเพราะกลัวไม่ได้กินอาหาร <c oughs> ไอ้แม็กซ์เนี่ยนะ <c oughs> ตน่นหลังมาเอไม่ได้เลี้ยงมีอีกคนหนึ่งมาเลี้ยงมันก็ไม่เลียตีนเขาอีกเพราะมันอยากกินอาหารอย่างเดียวแต่พอเจ้าของมามันจะกัดอย่างเดียว <c oughs> อันนี้เลยเล่าให้ฟังว่าบางทีเราเลี้ยงหมาห้าสิบตัวเนี่ยมันก็ไม่จําเป็นต้องต้องต้องรักเจ้าของทุกตัวอืมตอนนี้ได้ข่าวว่าสอสอฝา่ายค้านเนี่ยโดนวัคซีนไล่ฉีดกันพมดแถวเลย <laughs> ฉีดด้วยวัคซีนเลยนะสามสิบล้านยี่สิบล้านใลยโโอกฉีดกันใหญ่ฉีดกันใหญ่อโอ้โดนละสามสิบล้านเลย <S <S ไงวิธีการฉีดโอ้โหนี่จะเตรียมย้ายพักจะอะไรอะไร นี่ผมเตือนไว้นะวันก่อนเนี่ยมีสอสอเพื่อไทยไปร่วมประชุมกับพักฝ่ายรัฐบาลอยู่ผมก็ได้ยินผมรู้ชื่อใครด้วยแต่คนละสองแสนฮะฮะสองแสละรเดือนไยเดือนไยเดือนอ๋อายเดือนอคุณหมอมาร้มเอาตัด้ี่ยนเอาตังค์ที่ไหนมาเอเอาตังค์ที่ไหนมา เอาแล้วยุ่งแล้วไว้นั่นเนี่ยผมอยู่ดูไปเนี่ยรู้หมดนะอนืมเะนัก็วันนี้ที่บอกว่าเอาลายชื่อเท่าไหร่นะไปโชว์นายกเหรอสองร้อยหกสิบฮะมีจำนวนเท่านี้นีน่น,นี่ก็จริงนะก็จิ้มไปเยอะแต่ว่าขนาดเดียวกันเนี่ยสสเนี่ยที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าสอสอเหมือนไก่ชนถ้าชนแพ้กิโลละสามสิบห้าบาท ถ้าชนชนะตัวละสามแสนเพราะนั้นเนี่ยสอสอกลัวส,สอบตกอย่างเดียวแต่ระหว่างที่ยังไม่สอบเนี่ยใครเอาตังมาให้รับหมดแต่ถึงเวลาจะสอบแล้วเนี่ยต้องคิดเอ้ยกูยจะตกก็บอกว่าตกกูก็ไม่ไปอือเพะนั้นก็ผมตอนสมัยก่อนนี่ผมยุเลยใครแจกตังไปรับไปบอกกันให้รู้นะเว้ย อะไรเงรี้ยมันก็นดีดีก็สนใจก็ดังนั้นสิ่งที่คุณทักษณิณจะมากล่าวหาว่านะครับเปียบเปยผมนะครับเป็นเ,เหมือนสุนัขเจ้าแมกนั้นเลี้ยงไม่เชื่องอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็แวงมากัดเจ้าของเนี่ยนะผมก็บอกว่าถ้าเจ้าของหมาดีนะครับเจ้าของหมาเป็นคนดีนะนะครับเจ้าแม็กมันฉลาดมันก็คงไม่กัดหรอกครับถ้าเจ้าของหมานะครับมีประวัติดีนะครับทําแต่ความดี นะครับเป็นผู้นําที่ดีไม่เป็นหัวหน้าโจรไม่เป็นโจรน,นะครับผมว่าไอ้เจ้าแม็กมันก็คงไม่ไปกัดหรอกผมดังนั้นผมต้องยกย,กย,กย,กยก่องเจ้าแม็กมันด้วยซ้ำไปนะครับแต่สิ่งที่คุณได้ค่าเปรียบเทียบเหมือนเสมือนหนึ่งว่าสสที่อยู่ในในในเครือข่ายของคุณทักษิณเนี่ยเป็นเสมือนอสุนัขที่เลี้ยงไว้เนี่ยผมมองว่าวันนี้บรรดาสสอเพื่อไทยหรือคนในเพื่อไทยน่าจะฉุกคิดได้แล้วว่าเขา ไม่ได้มองท่านมีค่ามีราคาอะไรเลยนะครับพวกสะสะจะยอมเสียศักดิ์ศรีให้คุณทักษิณถูกเก่าวหาโจมตีหรือเก่าวหาในลักษณะดูหมิ่นดูแคมชิ้นนี้ได้อย่างไรผมอายแทนพี่น้องประชาชนนะครับอีกเรื่องหนึ่งในการที่มาเก่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์จ,จันโอชานั้นนะครับให้สั่งให้ผมไปตั้งพักแล้วบอกว่าพลเอกประยุทธ์นั้นทําตัวเหมือนพญญาหงนะครับไม่กล้าลงน้องเล็ก ปล่อยให้กิ้งกือไสเดือนอย่างแลมโบลงไปผมก็อยากจะบอกว่านะครับผมตั้งพักมาก่อนพลเอกประยุทธ์ไม่ได้สั่งให้ผมตั้งและผมลาออกจากพักพลังประชารัฐมาขยับพักรวมไทยสร้างชาติพลเอกประยุทธ์จันโอชาก็ไม่ได้สั่งผมผมคิดของผมเองผมทำของผมเองนะครับก็เหมือนนะครับในอดีตท,ที่คุณทักษิณเองเนี่ยนะครับไปเป็นหัวหน้าพักพลังธรรมนะครับตอนหลังก็นะครับ กระทืบพลตีจำลองสีเมืองตอนหลังก็ไปตามกัดพลตีจำลองสีเมืองหัวหน้าพรรคพลังธรรมที่อุตสาห์มอบให้พรรคให้คุณทักษิณชินวัตรอย่างนี้คุณทักษิณใช้ได้ไหมครับการที่ผมลงไปทำพรรคพลัรวมไทยสร้างชาตินะครับแล้วเราออกจากพรรคพลังประชารัฐผมทําเองผมคิดเองนะครับคุณทักษิณไม่ต้องมากล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันโอชาและคุณทักษิณอย่ามากล่าวหาผมวันกิ้งกือไส้เดือนไอ้กิ้งกือไส้เดือนคนนี้แหละครับ ที่มันเคยทําให้คุณทักษิณเนี่ยช่วยคุณทักษิณเนี่ยนะครับได้เป็นนายกให้คุณทักษิณได้เป็นสส,สครั้งแรกในนามของัวหน้า,าพรรคพลังธรรมปี2538ก็ไอ้กิ้งคือไสเดือนคนนี้แหละครับดังนั้นถ้าผมจะเปรียบเปยว่าไม่เป็นไรครับคุณทักษิณจะกล่าวหาผมกิ้งเป็นกิ้งคือไสเดือนแต่คุณทักษิณเป็นนะครับก็อาจจะผมอาจจะเปรียบเทียบว่าเป็นตัวเงินตัวทองก็ได้นะครับเพราะว่า กินคือส้เดือนยังทาประโยชน์ในการควนดินนะครับทำให้เกษตรกรนะครับปลูกพืชสวยได้ได้ได้เติบโตสวยงามนะครับเติบโตเจริญนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวเงินตัวทองเนี่ยมีแต่ไปกินหาเกี่ยวเกี่ยวกินคนนู้นกินปลาเล็กกินปลาน้อยกินแมลงกินสัตว์นะครับกินเพื่อเอาผลประโยชน์ตัวเองและไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับที่จะช่วยให้เกิดนะครับความสมบูรณ์ อันนั้นคือว่าความจเจริญรุ่งเรืองของพืชดังนั้นผมถึงบอกว่าการดูหมิ่นด้อยค่าคนอื่นเนี่ยมันเป็นลักษณะสไตล์ของคุณทักษิณอยู่ยแล้วด้อยค่าเรื่องชิโนแวตด้อยค่าเรื่องสยามไบโอไซด์ด้อยค่าเรื่องเอตตาด้อยค่าวัคซีนด้อยค่านายยกว่านะครับถ้าฉีดครบ100้ยล้านโดสบาทหนึ่งเอาขี้หมากองเดียวซึ่งต่างต่างเนี่ยด้อยค่าและพอทําได้แล้วคุณทักษิณก็ไม่รับผิดชอบในคําพูดของคุณทักษิณเอง นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณทักษิณซึ่งเป็นนักโทษหนีคดีทางการเมืองนั้นเนี่ยนะครับเป็นนักโทษหนีคดีแล้วไปสแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตัวเองนะครับเคยขายบริษัทไทยคมของตัวเองนะครับเคยขายชิ้นขอบของตัวเองเพื่อให้กับคนต่างชาติเอาผลประโยชน์ของประชาชนคนไทยขายให้ชาวต่างชาติก็ทํามาทุกอย่างแล้วนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเห็นหมดดังนั้นผมถึงบอกว่าหลายเรื่องที่คุณทักษิณที่ผมเก็บข้อมูลไว้ผมไม่อยาก จะเอามาชี้แจงในวันนี้แต่จะบอกว่าอย่ามาดูถูกดูแคลนด้วยค่าคนอย่างผมที่คุณบอกเป็นกิ้งกือกิ้งกืงอไส้เดือนนะครับที่กล่าวหาดูแคลนว่าเป็นไอแมกไอแมกไอหมาแมกคนนี้ละไอกิ้งกือไส้เดือนคนนี้เคยทําให้คุณทักษิณเป็นสอสอและเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วครับในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราเคงเห็นท่าทีของทักษิณเป็นส3ประการประการแรกทักษิณเปรียบ นะครับเรื่องของนักการเมืองกลายเป็นสุนัขเปรียบนักการเมืองกลายเป็นไก่ชนนะครับเป็นสุนัขนะหมายความว่าหากบางตัวสุนัขบางตัวให้อาหารนะครับก็รักเจ้าของดีแต่บางตัวกลับเนรคุณเจ้าของนะครับรักนะเขาเรียกว่าไก่ชนเปรียบสอสอเหมือนไก่ชนเวลาชกชนะตีชนะก็ราคาดีตีแพ้ก็ราคาตก นะครับก็เปรียบสอสอเปรียบนักการเมืองเป็นสัตว์นะไม่ว่าจะเป็นไก่ไม่ว่าจะเป็นสุนัขนะครับนอกจากนี้ทักษิณยังแสดงความไม่พอใจเรื่องของการใช้ประชานิยมบอกว,ว่านี่มันคือโคตรประชานิยมเลยให้หยุดทันทีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไปไม่ได้แน่นอนในขณะทักษิณกับผมอยู่ดูใบนะฮะตกลงทักษิณออกมานี่มันเกิดอะไรขึ้นนะทักษิณอยู่ที่ไหนกันแน่ ทักษินได้ออกจากดูไบนะครับแล้วก็ล่าสุดพยายามจะไปที่อังกฤษแต่ปัญหาคาดีเดิมที่มีคงค้างไว้เรื่องทรัพย์สินที่ดูถูกอังกฤษทำการยึดไวนะครับพฤติกรรมของทักษินนะครับคงทำให้เราเห็นนะครับปรากฏการต่างๆมากขึ้นและปรากฏการเหล่านี้คงทำให้เราเห็นเหตุหการณ์ต่างๆตามมา ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับทักษิณกำลังทำอะไรนะครับตอนนี้ทักษิณยังคงอยู่ที่ออ,อกจากดูไบยพยายามจะไปอังกฤษนะครับแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาก็บอกว่าเขายังอยู่ดูไบนะครับบางคนก็มีรายงานว่าทักษิณกับยิ่งลักกำลังบินไปที่ขเขมรความจริงแล้วเขาอยู่ที่ประเทศเยอรมน,นี ยังคงหมกตัวอยู่ที่ประเทศเยอรมน,นีหลังจากที่กระแสข่าวลือว่าดักสินถูกอเปฮีนะครับออกจากดูไบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนื่องจากไปวิพากวิจารน,นะครับเกี่ยวกับกษัตริย์ของดูไบนะครับพอไปกษัตริย์ของซาอุดิอราระเบียหลังจากที่พลเอกประยุทธ์เดินทางไปทําการเจรจาสร้างสัมพันธไมตรีนะครับทำให ดูใบนั้นต้องให้ทักษิณออกจากประเทศแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วนะครับทักษิณอยู่ยากเพราะอะไรความสัมพันธ์ระหว่างไทยความสัมพันธ์ระหว่างซาอุดิอาระเบียความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษและความสัมพันธ์ระหว่างเขมรซึ่งเขมรล่าสุดนะครับมีการจับปุ่มแก๊งคอเซ็นเตอร์ชุดใหญ่ นะครับทาให้ความสัมพันธ์4ประเทศเนี้เป็นเส้นทางเดินทางของทักษิณผมเคยทําคลิปแล้วนะครับว่าทักษิณเนี่ยโลกของทักษิณกําลังแคบลงเรื่อยๆวันนี้หุ้นส่วนคงได้ยินข่าวมาแล้วนะครับว่าทักษิณกําลังลําบากไม่ได้อยู่ดูไบแล้วนะครับทักษิณก็พยายามบอกว่าตัวเองอยู่ดูไบสังเกตให้ดีคนะเวลาทักษิณโผล่มาเนี่ยดูฉากข้างหลังก็รู้นะครับฉากมันเปลี่ยนไป <c oughs> นะครับมันหลอกอะไรก็หลอกได้แต่หลอกฉากมันหลอกไม่ได้นะครับหลอกฉากปุ๊บก็รู้ละเขาไม่ได้อยู่ที่เดิมนะครับคือไม่ได้อยู่ดูใบนะครับดูใบก็เป็นห้องธรรมดานะครับเป็นบ้านแต่คราวนี้ฉากของเขาเนี่ยเป็นฉากเขาเรียก blue screen หรือว่า white screen นะครับทำให้เราเห็นชัดเจนว่าเขาไม่ได้อยู่ที่เดิมนะครับเขาเปลี่ยนสถานที่นะครับในการไลฟ์สดแต่เขาก็ยังสู้อยู่นะนะแต่ยิ่งสู้ยิ่งเจ็บ การออกมาเคลื่อนไหวของทักษิณเปรียบเทียบนักการเมืองนะครับเป็นสัตว์แลมโบอีสานะก็สวนทักษิณน,นะครับหลังจากที่ถูกเขาเรียกว่ามีคนไปตั้งคำถามทักษินนะรู้สึกยังไงกับแลมโบทักษินก็เปรียบเรื่องสุน,นัขขึ้นมานะบางตัวก็เอาอาหารให้กินเยอะพอเปลี่ยนคนให้อาหารนะก็ปรากฏว่านะบางตัวเนี่ยก็ ยังมาเห่ามากัดมาเนรคุณเขานะก็เปรียบแลมโบงแลมโบนะครับเป็นสุนัขนะครับขณะเดียวกันก็เปรียบสอสอเป็นไก่ชนนะครับนอกจากนี้เขายังไม่พอใจเรื่องการเปรียบก่อนนะเรื่องการเปรียบสอสอเปรียบนักการเมืองเป็นสัตว์เนี่ยเป็นเรื่องแปลกไหมไม่แปลกนะครับไม่แปลกนะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเพราะเขาเป็นในทุนนะซื้อนะแล้วก็การที่มีสอสอของเขา ไปอยู่ในพรรคการเมืองอื่นนะครับเริ่มไปอยู่พรรคของแลมโบเริ่มไปอยู่พรรคของพลังประชารัฐเริ่มไปอยู่พรรคของธรรมนัตในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองผมบอกไว้แล้วนะครับเป็นกลยุทธ์นะฮะเขาเรียกว่าตกควายเข้าคอกล่อควายเข้าคอกตอนนี้ควายก็เริ่มทยอยเข้าคอกนะครับในขณะที่อดีตบิ๊กข่าวกรองก็บอกว่าให้บอกชื่อมาเลย นะครับว่าใครที่ไปนั่งประชุมทักษิณปบอกนั่งประชุมได้กล้วยมา2อ0 0สนนะครับถ้าใครฟังเดียจะรู้ว่าคนมันทํามาก่อนเนี่ยถ้าคนไม่ทํามาก่อนเนี่ยนะก็ไม่รู้หรอกนะครับส่วนก็บอกว่าจะรู้ตัวไม่รู้ตัวจะกรรนกรเลื่อนตั้งโน่นนี่นั่นเห็นไหมเขาเดือดร้อนเดือดดานมากสำหรับเพื่อไทยวันนี้หุ้นส่วนเริ่มเข้าใจมากแล้วใช่ไหมฮะว่าไกลเป็นเจ้าข,ของพรรค ไกลเป็นผู้อยู่ผู้บงการอยู่เบื้องหลังนะครับตอนนี้สิ่งที่กําลังเกิดขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์คือเขากําลังประจานตัวเองหุ้นส่วนลงไปเซิร์สิฮะนายกอฐมนรีที่โง่ที่สุดในโลกนะครับเราจะเห็นชื่อทันทีใน Google เลยนะครับว่าเป็นไกลแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขากําลังเคลื่อนไหวอยู่นั้นเป้าหมายก็หวังจะเกิดการยุบสภาเกิดการลาออกนะครับและได้ลูกสาวมาเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ในทางกลับกันยิ่งดินยิ่งเจ็บ โลกของทักษิณและยิงลัก์กำลังแคบลงขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ